สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในเกม Identityv เออ วันนี้นะคะ มายก็จะมาเล่นในตัวของ ลีโอ หรือโยมบาลนั่นเอง มาดูกันว่า ลีโอเนี่ย จะเก็บสีหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย มาแล้ว อยู่ไหนกันจ้าเด็กๆ เด็กๆอยู่ไหน อันไง สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอแสนสวย ไปหนึ่ง เจ็บหนึ่ง เจ็บหนึ่งแล้ว ยังไง ยังไงวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งเร็วเกิน นั่นไง เปิดตัวศูนย์ร้าย ไปแล้วหนึ่ง นี่ก็ทำงานช้าจัด ทำอะ ทำอะไร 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 วิ่งไปไหน จะมาช่วยก็มา จะมาช่วยก็มา เฮ้ย ล้มแน่นอน ล้มแน่นอน สาวน้อย อย่างนี้เราต้องไป เจ็บเหรอ งั้นก็เปิดตัวศูนย์ร้ายเลยแล้วกัน เปิดตัวศูนย์ร้าย ล้มสอง ขอคุณหมอก่อน เก้าอี้อยู่ตรงนี้ อสูรร้ายทำงานหน่อย ให้คุ้มกับค่าจ้างหน่อย ไป เปิดตัวศูนย์ร้ายสิ อ้าว ก็เก้าอี้นี้ดิ มีคนมาช่วยสินะ วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ นั่นไง กุ้มมาสิจ๊ะ มา เราต้องซ้ำ เราต้องซ้ำแหละนักสำรวจอะนะ มาสำรวจอะไรแถวนี้ ก็โดนไปเลย สี่เครื่อง ยังไม่ตายสักคน วางน้องตุ๊กตุ่นไว้ก่อน ต้องมีคนมาช่วย นั่นไง มาช่วยละ เปิดตัวศูนย์ร้าย เอาวืดวืดวืด ก็ข้ามไม้มาก็โดนเลยสิ ข้ามไม้มาก็โดน ไปไหนอะน่ะเราอะ เอา อ้อมเหรอเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง แต่เครื่องสาม นั่นไง ลูกสาวน้อย นั่งนั่ง อ้าว นอนเฉย นั่งเก้าอี้ก่อนละกัน เอ้า ไม่โดน เปิดตัว เปิดตัว อ้าว โดนไปแล้ว น้อง น้องมานั่งก่อน นั่นไงคุณหมอ ก็ซ้ำสิจ๊ะ รออะไรอ่ะ ก็ซ้ำก่อน ซ้ำก่อน อุ้ย สองแล้วว่ะ หายอยู่ไหนคุณหมอ หมอชุดเหลือง คุณหมอชุดเหลือง โอ้ย ไม่โดน เบิกตัวเลยละกัน ไป วิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน แล้วกูจะอ้อมไปไหนเนี่ย อ้าว ไปไหนแล้ว งง เฮ้ย เจอป่ะ ไปไหนไม่รู้ งง ไม่มี โอ้ กำลังจะยัดไม้เลย วิ่งไปนู่น ต้องเอาคนนี้ คนนี้นั่งเก้าอี้ไปแล้วสองรอบ ไป เจ็บหนึ่ง เจอ สับสนมาก รอยเท้าสับสนมาก ปล่อยตัวศูนย์ร้าย ปล่อยตัวศูนย์ร้าย อ้าว หาย เข้าตู้ปะเนี่ย นั่นไง เข้าตู้จริงด้วย โอ้โห ว่าแล้วมันหายไปเร็วจัง นั่งไปก่อนเลยละกัน ก็ว่าอยู่มันหายไปไหน โหเข้าตู้นั่นเอง เอา ตัวไปไหนเนี่ย ตัวนึงไปไหน นู่น เจอละ วิ่งมาช่วยแน่นอน อุ้ย อุ้ยเอาคนนี้ก่อน ไม้ไม่มี เข้าตู้อีกไหม ล้มไปหนึ่ง อีกคนต้องหาท่อแน่นอน อ้าว ไปไหนเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ไปไหนก่อน ไปไหนก่อนหนู เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว เจ็บแล้วหนึ่งอ่ะ อุ้ยท่ออยู่นี่ด้วย เราต้องหาอีกคนนึงเพราะท่ออยู่ตรงนี้ เข้าตู้ปะเนี่ย อ้าวไม่เข้า <laughs> นึกว่าเข้าตู้อ่ะ หลอน หลอนละ หลอนละหนึ่ง นู่นเลย เราต้องคุม เพราะท่ออยู่แถวนี้ อ้าว เข้าตู้ก็โดนสิ ไปไปจัดการมัน ไปจัดการสาวน้อยซะ ไม่มีทางลงท่อได้หรอกนะ ท่ออยู่ตรงนี้ เจ้าไม่มีทางลงท่อได้หรอก อาจจะแอบลงท่อ อาจจะปั๊มยา อ่ะ ปั๊มยาแล้วลงท่อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ให้ลงเลยละกัน ยังไงก็ลงท่อได้อยู่แล้ว ไม่ต้องหนีหรอก มา มาลง ลงเลย ลงเลย เออ ยังไงก็จะลงได้อยู่แล้ว เฮ้ยเหลือคุณหมอสองคนนี่คือล้มยากจริงๆเลย อสูรร้ายที่จ้างมาก็ไม่ค่อยได้ทำงานอะไรเลย ไม่คุ้มค่าจ้างเลย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ